สวัสดีอีกครั้งนะคะ เราเจออีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ ทับสองนะคะ ครั้งนี้เรามาเจอเป็นครั้งที่สามในวิชาภาษาไทยป .สี่ นะคะ เรายังอยู่ในบทเนื้อหาเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานอยู่นะคะ ในคลิปแรกเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านจับใจความกันใช่ไหมคะ พอคลิปที่สองจากการอ่านจับใจความเราก็มาสรุปความคิดจากการอ่านออกมาในรูปแบบของแผนภาพความคิด ซึ่งมีลำดับขั้นตอนนะคะ ก็คือ เค ดับเบิลยู แอล plus ใช่ไหมคะก็หากนักเรียนทำตามขั้นตอนนักเรียนก็สามารถสรุปความคิดนะคะ ในรูปแบบแผนภาพความคิดได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ หากใครยังไม่คล่องนะคะ หรือคิดว่ายังทำได้ไม่ดีนักเรียนสามารถย้อนไปดูในคลิปที่สองได้นะคะ ฝึกทำบ่อยๆ การเขียนแผนภาพความคิดมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเป็นการสรุปความรู้ของลูกนะคะ ให้เป็นตามลำดับขั้นตอนนะคะ เรามาเรียนกันต่อเลยค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรดี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ในเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เรามาอ่านคำนะคะ ตามคุณครูก่อนนะคะคำนี้นักเรียนของครูอ่านได้อยู่แล้วนะคะ กลัด อ่านตามนะคะ กลัด คำต่อไปค่ะ กรู กรู อ่านดังๆเลยนะคะ ลูกจะได้ออกเสียงคำควบกล้ำได้ถูกต้องนะคะ กระฟัด กระเฟียด กระฟัด กระเฟียด ขนมสอดไส้ ขนมสอดไส้ จารไน จารไน เชื่อม เชื่อม ตั่ง ตั่ง นึ่ง นึ่ง บรรพบุรุษ บรรพบุรุษ ประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ประดอย อ่านตามนะคะเด็กดีของครู ภูมิปัญญา ภูมิปัญญา รื่นรม รื่นรม วัฒนธรรม วัฒนธรรม ละมุน ละมุน ห่าม ห่าม ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านและฝึกเขียนด้วยนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ อ้าว คราวนี้เรามาดูนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ครูให้อ่านเมื่อกี้ตั้งหลายคำ คราวนี้ เรามาตกลงกันก่อนว่า เดี๋ยวเราจะมาหาความหมายของคำกันนะคะ แต่มีข้อแม้ว่านะคะ ให้ลูกหาความหมายแต่ห้ามเปิดหนังสือดู ห้ามเปิดพจนานุกรมดู ลองหาความหมายแล้วอ่าน อ่านหาความหมาย เขียนความหมายตามความเข้าใจของลูกกันก่อนนะคะ นะคะ อ้าว เช่น ทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนว่าอย่างอื่นล่ะคะ มีแต่คนล้อว่าเป็นขนมเปียกปูน ท่าทางหลานสาวกะฟัด กะเฟียด ทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนว่าอย่างอื่นล่ะคะ มีแต่คนล้อว่าเป็นขนมเปียกปูน ท่าทางหลานสาว กระฟัด กระเฟียด กระฟัดกระเฟียดน่าจะมีความหมายว่าอย่างไรคะ คงจะ อ่า พอจะรู้ใช่ไหมคะ กระฟัดกระเฟียด ลูกลองเขียนความหมายดูนะคะ ตามความเข้าใจของลูกนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ คราวนี้ ครูมีงานให้ลูกทำ เตรียมสมุดมาเลยค่ะ เดี๋ยวย้อนไปต้นคลิปนะคะ เลือกคำที่ลูกชอบมาห้าคำ เขียนที่แล้วก็เอาสมุดมา ตีกระดาษเป็นสามช่อง ตีเป็นตารางสามช่อง ช่องแรกจะเป็นคำศัพท์ ช่องตรงกลางหรือช่องที่สองเป็นการเขียนความหมายนะคะ ความหมายโดยความเข้าใจของลูก หลังจากนั้นช่องที่สามนำคำศัพท์นั้นมาแต่งประโยค หากลูกเข้าใจความหมาย ลูกก็สามารถที่จะแต่งประโยคได้ถูกต้อง ย้อนกลับไปต้นคลิปได้เลยนะคะ ชอบคำไหนเลือกมาห้าคำนะคะ เช่น คุณครูเลือกคำว่า กระฟัดกระเฟียด ครูก็ให้ความหมายว่า กระฟัดกระเฟียดหมายถึงอาการโกรธหรือแกล้งทำโกรธ แล้วครูก็นำมาแต่งประโยคว่า ข้าวฟ่าง กระฟัดกระเฟียด เมื่อโดนล้อเลียนชื่อเล่น นะคะอ่าตรงนี้ครูขอจำกัดนะคะ เราจะไม่ให้นักเรียนเอาคำว่ากระฟัดกระเฟียดแล้วนะคะ ไม่งั้นจะเหมือนครู ให้ลูกลองเอาคำอื่นนะคะ กี่คำนะคะ มาทำงานส่งครู เขียนคำศัพท์ ค้นหาความหมาย แต่งประโยคจำนวน ห้า คำนะคะ เดี๋ยวทำด้วยนะคะ หลังจากทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า สิบเอ็ด ถึงหน้า สิบสาม ตรงนี้มันชื่อว่าอะไรคะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย ใช่ไหมคะ เปิดดูแล้วกลับไปดูคำที่ลูกทำเมื่อกี้ ห้า คำนะคะ ว่าความหมายถูกต้องหรือเปล่า หรือเป็นความหมายในทางเดียวกันนะคะ หากไม่ถูกต้องเลย ให้นักเรียนทำใหม่อีกครั้ง ห้ามลบของเก่านะคะ ทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ถูกต้อง เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดนะคะ คำศัพท์ขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ ตรงนี้กำหนดเวลา ห้า นาที แต่หากไม่ทันคุณครูก็ต่อให้นะคะ คำชี้แจงบอกว่าจงเขียนคำจากคำอ่านที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง วัฒนธรรม นะคะ อ่านว่าวัฒนธรรม เอ๊ะ วัฒนธรรม เขียนยังไงคะ ลูกเขียนให้ถูกนะคะ คำที่สอง บรรพบุรุษ บรรพบุรุษ คำที่ถูกต้องเขียนยังไงคะ ข้อที่สาม ธรรมชาติ ธรรมชาติ ข้อที่สี่ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญา เขียนคำให้ถูกต้องนะคะ คำที่ห้า ขมุบขมิบ ขมุบขมิบ นะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ หากไม่ถูกต้อง เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี กลับไปดูในอ่านเพิ่มเติมความหมายดีไหมคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนมาให้ถูกนะคะ มาส่งครูนะคะ เขียนสวยๆด้วยนะคะ แล้วก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ คุณครูชอบนักเรียนที่ทำงานสวยงามเป็นระเบียบนะคะ เสร็จจากตรงนี้มีเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ เติมคำให้ตรงกับความหมาย อ่า เดี๋ยวลูกมาเติมคำด้านหลังในช่องนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทำช่องสี่เหลี่ยม หรืออาจจะเขียนตอบด้านล่างก็ได้นะคะ ข้อที่หนึ่ง การทำขนมหวานอย่างหนึ่ง โดยเอาน้ำตาลใส่น้ำ ตั้งไฟเคี่ยวให้ละลาย แล้วใส่สิ่งที่ต้องการเคี่ยวจนได้ที่ คำนี้น่าจะตรงกับคำว่าอะไรคะ ลองคิดดูนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง การทำขนมหวานอย่างหนึ่ง โดยเอาน้ำตาลใส่น้ำ ตั้งไฟเคี่ยวให้ละลาย แล้วใส่สิ่งที่ต้องการเคี่ยวจนได้ที่ ตรงกับคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวกลับมาเขียนนะคะ ข้อที่สอง การทำของกินให้สุกโดยการเผาหรือทอดในกระทะ การทำของกินให้สุกโดยการเผาหรือทอดในกระทะ ที่ทาด้วยน้ำมันน้อยๆอ๋อทาด้วยน้ำมันน้อยๆ ทอดก็ได้แต่ต้องใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ ตรงกับคำว่าอะไรคะ สาม การทำให้สุกด้วยการวางไว้เหนือไฟ ใช้เวลาน้อยกว่าการย่าง เอ๊ะ คืออะไรเนาะ การทำให้สุก ทำอาหารให้สุกนะคะ โดยการวางไว้เหนือไฟ ใช้เวลาน้อยกว่าการย่าง ลองคิดดูนะคะ สี่ค่ะ การทำให้สุกหรือร้อนด้วยไอน้ำร้อนในภาชนะที่มีฝาครอบ การทำให้สุกหรือร้อนด้วยไอน้ำร้อนในภาชนะที่มีฝาครอบ เรียกว่าอะไรคะ และข้อที่ห้า มีลักษณะจวนสุกส่วนใหญ่ใช้กับผลไม้ คือยังไม่สุกนะคะ แต่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ มีลักษณะจวนสุกก็คือใกล้สุก ส่วนใหญ่คำนี้จะใช้กับผลไม้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถไปตรวจคำตอบได้นะคะ ก่อนที่จะนำมาส่งครูในวันที่เรามาเรียนนะคะ คุณครูจะรอตรวจนะคะ ตรงนี้เขียนสวยๆนะคะ เด็กดีของครูนะคะ หากไม่ทันก็หยุดคลิปไว้แล้วก็จดให้เรียบร้อยนะคะ ส่งงานคุณครูวันเปิดเรียนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ